สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามารีวิวนะคะซีดานน้องเล็กคันนี้เลยค่ะ A200 Progressive นะคะ คันนี้จะเป็นปีใหม่นะคะ 2020 จด 2021 นะคะ ไมล์น้อยมากเลยค่ะ เพียงแค่ 26,000 กิโลเท่านั้นนะคะ
คันนี้เป็นตัวประกอบในนะคะ จะได้ชุดแต่งแบบ progressive นะคะ เป็น body รอบคันเลยนะคะ เริ่มต้นที่กระจังหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมคาดกลางค่ะ ดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะ พร้อมตัวเรดาร์ Distronic ค่ะ ไล่มาที่ไฟหน้านะคะ เป็นแบบ LED นะคะ ตัวนี้เป็นดีไซน์เดียวกับตระกูล CLS เลยนะคะ ให้ความสวยงามมากๆค่ะ มาต่อที่ล้อนะคะ จะเป็นล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วนะคะ เป็นลาย 10 ก้านคู่นะคะ และคันนี้พิเศษตรงที่ว่าได้ตัว Keyless Go ด้วยนะคะ เปิดปิดแบบไม่ต้องใช้กุญแจค่ะ จนมาถึงด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายด้านหลังนี่สวยงามมากๆเลยนะคะ พร้อม ฝาท้ายนะคะ ตัวนี้สามารถบรรจุของได้เยอะมากๆเลยนะคะ สะดวกสบายครบครันสุดๆค่ะ และกล้องหลังนะคะ ช่วยจอดอัตโนมัตินะคะ คันนี้ได้มาครบจัดเต็มเลยค่ะ
จะพามาชมภายในกันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ สามารถ memory ได้ 3 ตำแหน่งนะคะ พวงมาลัยก็จะได้ดีไซน์แบบใหม่นะคะ ดูสวยงามมากๆเลยค่ะ พร้อมกับหน้าจอนะคะ ดีไซน์ที่ใหญ่ขึ้นค่ะ สามารถ touch screen ได้ด้วยนะคะ และสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ สภาพสวยกริบมากๆเลยค่ะ แทบจะไม่มีริ้วรอยต่างๆเลยค่ะ
คันนี้นะคะมีรับประกันศูนย์ต่อเนื่องถึงธันวาปีหน้าเลยนะคะ เรียกได้ว่าขับกันไปได้ยาวๆเลยค่ะ และราคาสุดพิเศษนะคะ เพียงแค่ 1,680,000 บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ออกรถภายในเดือนนี้นะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายวันออกรถค่ะ และสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าออกรถ0 บาทกันไปเลยทีเดียวค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ และคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ